ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการใช้น้ำยา Control Solution นะคะสำหรับการ test คุณภาพค่ะ เราจะเตรียมการใช้งานนะคะ เหมือนตอนที่เราเจาะเลือดเลยค่ะ โดยใช้ตัวแผ่นเสียบเข้าไปค่ะ ตัวเครื่องก็จะพร้อมใช้งานนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้งานนะคะ ให้แนะนำเปลี่ยนโหมดไปที่โหมด Calibrate ค่ะ โดยที่กดด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ จนเจอรูปขวดนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวน้ำยาค่ะ หยดเหมือนหยดเลือดเลย ก่อนใช้งานจะเขย่านิดนึงนะคะ โดยที่ตัวน้ำยาค่ะ เขาจะมีอายุการใช้งานอยู่เหมือนกัน ถ้าเปิดแล้วจะอยู่ได้แค่ สาม เดือน แล้วก็ถ้าเปิดเนี่ยค่ะ จะต้องแช่ที่ตู้เย็นทุกครั้งค่ะ แล้วก็หยดไปที่เหมือนตัวหยดเลือดเลยค่ะ ที่ปลายแผ่น ตัวเครื่องก็จะอ่านค่าค่ะ โดยที่เราจะมาเทียบค่าที่ด้านหลังกล่อง strip นะคะ ตัวน้ำยานะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ดูข้างขวดเราให้เช็คนิดนึงค่ะว่าตัวน้ำยาเป็นเลเวล หนึ่ง สอง หรือ ทรี นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นน้ำยาเลเวลสองค่ะ เราก็จะมาเทียบค่า ตัวค่าของเลเวลสองจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าถึงสองร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ ตัวเครื่องอ่านมาได้ที่ สองร้อยเก้า แปลว่ายังอยู่ใน range ที่ปกติ ตัวเครื่องกับตัวแผ่นก็ยังมีคุณภาพอยู่ค่ะ